17,000แล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็คือเหลือ 17,000แล้วนะคะทุกคนนะเฮ้ยส้มมาไหมส้มมาเปล่าส้มส้มเอ้ยสวย คูณ10ไปดิดอกนี้นะคะเพื่อน อ้าวอย่างน้อยก็ได้คูณ10มานะคะ bet สูงอยู่นะ <coughs> สวยๆเลยทุกคนมันได้คูณ10นะคะดีไม่มีตัวอื่นมาปน 20,000 เบาๆนะคะเพื่อน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับเกมพ่อวัวนะคะหรือว่าเกมวัวนรกในค่ายPG นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เอาทุนมาที่ 20,000 บาทนะคะทุกคนก็ทุนก็จะเยอะนิดนึงนะคะทุกคนนะก็เดี๋ยวจะไปให้สุดละกันคลิปนี้นะไม่รู้ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะเพื่อนนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะนะส่วนเมื่อที่ดูรีวิวเราจบแล้วนะคะแล้วอยากจะมาลองเล่นหรืออะไรยังไงใดๆนะคะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะกดคลิกเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะเพื่อน มา เราจะเปิดไปที่ bet 400 เลยดีปะ เดี๋ยวเปิด bet 400 เลยดีไหมทุกคน อ่ะเปิด bet 400 ไปเลยอุ้ยคิดว่าจะวัวจะโดดนะคะเอ้า บวกเฉย 4,000 ทุกคนบวกมา 4,000 เฉยปั่นรอบเดียวบวก 4,000 อะไรงง โอ้โหเพื่อนๆที่งบน้อยทุนน้อยนะคะก็อย่าหาปั่น bet สูงขนาดนี้นะไม่ใช่ว่า อะไรนะทุนมีอยู่500ปั่น bet 400อย่าหาทำนะคะทุกคน แล้วก็ทุนหนาเตอะหน่อยก็กล้าปั่น bet สูงๆนะคะเพื่อนๆแต่ตะกี้งงมากปั่นรอบเดียวเข้า 4,000 เอิบ อุ้ยไม่ได้อะไรเลย <coughs> วายอยู่ผิดที่นะคะตะกี้ มา240เพื่อนๆ <coughs> มา 2,000 บวกมา 2,000 วันนี้จะได้กำไรหรือเปล่าไม่รู้นะทุน 20,000 นี่จะเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะทุกคน
เราละจำได้ไหมเราก็ทุ่งหัวทะเล ให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึงสายผมบ่
ตอนนี้เหลือ 17,000 แล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็คือเหลือ 17,000 แล้วนะคะทุกคนนะเฮ้ยส้มมาไหมส้มมาเปล่าส้มส้มเอ้ยสวย คูณ10ไปดิดอกนี้นะคะเพื่อน อ้าวอย่างน้อยก็ได้คูณ10มานะคะเบ็ดสูงอยู่นะ <coughs> สวยๆเลยทุกคนมันได้คูณ10นะคะดีไม่มีตัวอื่นมาปน 20,000 เบาๆนะคะเพื่อน โอ้โหบวกมา 17,000 แล้วตอนนี้ โอ้ยขอบคุณส้มมากนะส้มหยุดถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินนะไม่มีตัวอื่นมาปนเลยถ้ามีตัวอื่นมาปนนี่เราก็จะไม่ได้คูณ10นะเพื่อนมาขอเพิ่มเป็นเบ็ด500 บาทไปเลยนะคะ เงียบกริบเงียบกริบ อ่ะ ยังไง ปึ๊บ อุ้ยอ่างเปา โหตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะทุกคนก็คือมืดมากมืดตั้งแต่5 โมงแล้วนะคะวันนี้อากาศก็จะดีๆหน่อยนะก็จะไม่หัวร้อนนะจะเล่นแบบอ่ะ อารมณ์แบบเย็นๆอารมณ์ดีๆเลยละกันนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็คือใช้กำไรปั่นอยู่นะเพื่อนกำไรที่เราได้ตะกี้ 20,000 ก็จะหมดแล้ว ปั่นกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนเพื่อนๆที่แบบสนใจอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะคะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะกดคลิกเข้าไปกันได้เลยนะจ๊ะคลิกลิงก์ add ไลน์เข้าไปหาแอดมินกันได้เลยทักเข้าไปขอกลุ่มก็ได้นะคะหรืออยากได้สูตรสแกนสล็อตอะไรยังไงนะคะก็นั่นแหละคุยกับแอดมินกันได้เลยนะคะในแชทแอดมินทำงานตลอด22 ชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงขอนอนพักผ่อนนะทุกคน นั่นแหละ ไปทุกคน ปึ๊บสวย 2,250 บาท ขอแบบคูณ10ตะกี้หน่อยเดี๋ยว <laughs> ถ้าได้คูณ10แบบตะกี้นะคือเลิกเล่นเลยนะทุกคน20,000อะตะกี้ ถ้าเพื่อนเล่นได้กำไรนะไปถอนกำไรออกก่อนก็ได้นะมันแล้วแต่คนถนัดนะคะแต่เราจะขอเล่นไปเรื่อยๆนะคะไม่รู้ว่าจะยังไงนะ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะคะทุกคน
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาบ่อ่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเด พักแว่นลัดกองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันหุ่นนี้ไม่เคยลำ
มา big win มาเพื่อน เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ10,000เบาๆจ้า10,000เบาๆค่ะทุกคน เว้ยทำไมเฮ้ยส้มมาอีกแล้วส้มหยุดส้มหยุดส้มโอ้ส้มส้มส้มไม่มานะคะนะไม่สมหวังอีกแล้ว
ไปตับมาริมกินคนละกระป๋องเอาทีละกระดองเมาสวนเมา
เอาดิเอามายังไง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  หุยหุยหุย อะไรก็ได้อะไรก็ได้โอ้โห ไม่ได้คูณ10นะคะอ่างเปามึงจะมาแทรกเขาทำไมก่อน อย่างน้อยก็ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ 22,500 บาทนะคะเพื่อนถ้าได้คูณ10นะไม่อยากจะคิดเลยทุกคนแต่ไออ่างเปาซองแดงเนี่ยมาแทรกเขาทำไมก่อนงงนะทุกคนก็ไม่เป็นไรได้กำไรมา 26,000นะคะวันนี้เบาๆก็ 26,000แหละก็เท่าตัวไปอีกนะคะทุกคนนะก็ถ้าอยากมาเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนกดคลิกเข้าไปสมัคร user กันได้เลยสมัคร user ฟรีนะคะทุกคนนะไม่ต้องฝากก่อนนะไปสมัครไว้แล้วก็ค่อยมาฝากเล่นทีหลังกันก็ได้นะคะทุกคนนะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยฝาก100รับเพิ่มไปอีก100นะแล้วก็มีโปรแบบฝากแค่29บาทเท่านั้นนะเพื่อนฝากแค่29บาทนะคะรับไปเลย100บาทนะคะคนนะถ้าสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ add ไลน์กันได้เลยนะจ๊ะนะขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย